สลามุอะลัยกุมครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์โต๊ะอิหม่ามนะครับมีโครงการดีๆนะครับ ที่จะสร้างนะครับอาคารละหมาดของ สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มัสยิดกลางเบตงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพบกับโต๊ะอิหม่ามนะครับผมเชิญครับโต๊ะอิหม่ามครับ
ครับ
มีโครงการอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็กับผมในอิสมาอิลยิมานุส อิหม่ามมัสยิดกลางเบตง วันนี้ผมอยากจะ
ใกล้หน่อย
ประกาศว่า
ครับ
วันที่ 8เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568จะมีการจัด
ครับ อ่า ครับ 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 ครับ
งานการกุศล
ครับ
หรือว่ามาแก คุดูวี
เกี่ยวกับดูดีใช่
สมทบทุนเข้า
สมทบทุน
มัสยิดกลางเบตงเพื่
ครับครับ
อ สร้างที่ละหมาดสตรีนะครับ
สร้างที่ละหมาดสตรีครับเชิญเลยครับ
เพราะว่าวันนี้
ครับ
มัสยิดกลางเบตงเป็นหน้าตาของประเทศเพราะอยู่กับติดชายแดน
ครับ ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่มาเที่ยว
ครับ
เบตง ก็ส่วนมากจะเป็นสตรี
อ่า
เป็นสตรีเอากตินอนะ
ครับ อ่า
วันนี้ต่อ
อ่า
เอาถึงเวลาละหมาด
ครับ
ห้าวักตูนี้เขาจะมาบริการที่มัสยิดกลางเบตง เลยมีมติคณะกรรมการและที่ปรึกษามัสยิด ตกลงวันที่ 8 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 จะมีการจัดงาน
ครับ ครับ
การกุศล
ครับ
หาทุนเพื่อทำที่ละหมาดของผู้หญิงนะครับครับ
ครับ ครับ สำหรับท่านที่มาไม่ได้ให้บริจาคเข้าบัญชีอะไรครับได้มา
ครับ ท่านที่มาไม่ได้ก็
ครับ
เรามีบัญชีพร้อมเพย์นะครับ
ครับ
ธนาคาร iBank
ครับ
นะครับ 0994002850 279นะครับมีนะครับ
ครับขอทวนอีกครั้งครับธนาคารอะไรครับ
ธนาคาร iBank ธนาคารอิสลาม
ครับ
iBank
ครับอิสลามไอแบงค์ครับหมายเลขบัญชีครับ
หมายเลขบัญชี 0994002850 279
ครับผมเพื่ออะไรครับชื่อบัญชี
นะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารละหมาดหญิง
ครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับขอให้อัลลอฮ์นะครับตอบแทนความดีงามของท่านนะครับผมแล้วก็ให้สำเร็จให้ง่ายดายนะครับช่วยกันขอดุอาด้วยครับ
ครับ ครับ ครับช่วยกันขอดุอานะครับแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมีการมาดอ
ครับ
ทุกที่นะครับ
ครับ
ถึงว่าถ้าไม่ถึง ไม่ได้โดนชักชวนอะไรก็ถ้ารู้ว่ามีเขาประกาศลงเฟซลงสตอรี่อะไรเป็นที่ประกาศก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ เรียนเชิญด้วยทั้งจังหวัดยะลาและจังหวัดใกล้เคียง
ท่านจังหวัดยะลาและตำรวจใกล้เคียงอาจจะ
และพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศ
ได้พี่น้องสุรินทร์ทั่วประเทศ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับ ครับ